ตัวนี้จะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ ข้างในสะอาดนะคะ สูงถึง 93 เซนนะคะ ความสูงถึง 93 เซนค่ะ ขอบปากกว้างถึง 53 เซนนะคะ ขอบปากกว้างถึง 53 เซน เป็นถังที่ใส่แชมพู ใส่ครีมนวด ใส่น้ำยาปรับผ้ามานะคะ ทางร้านเอามาเปิดปากทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วระดับหนึ่งนะคะ ลูกค้าได้ไปบ่ต้องไปเสียเวลาทำความสะอาดเนาะค่ะ เอาไปใส่น้ำไว้ใช้ไว้กินไว้อาบได้เลยเนาะค่ะ บ่ว่าจะเอาไปตั้งไว้ตามไฮ่ตามนาตามฮั้วตามสวนเนาะค่ะ สามารถทนแดดทนฝนได้เนาะค่ะ จ่ายเงินไปเที่ยเดียว คุ้มค่าไปนานถึงระยะการใช้งานเนาะค่ะ 5 ปี 10 ปีนะคะ ใช้งานได้เนาะค่ะ ตอนนี้มีกำลังจัดโปรนะคะ ทางร้านกำลังจัดโปรนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางเนาะค่ะ 379 บาทนะคะ 379 บาท ลูกค้าสนใจอยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ 2-3 วัน กรุงเทพและปริมณฑล 2-3 วันเนาะค่ะ ต่างจังหวัด 3-5 วันเนาะค่ะ บ่ต้องจ่ายเงินก่อนเนาะค่ะ ได้สินค้าแล้วจั่งค่อยจ่ายเงินค่ะ สนใจอยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ 1 ออเดอร์นะคะ 1 ออเดอร์ สามารถกดได้ถึง 2 ใบค่ะ ตะกร้านี้สามารถกดได้ถึง 2 ใบนะคะ 379 บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง ลูกค้าสนใจอยากได้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปรค่ะ สนใจอยากได้นะคะ ถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดตัวนี้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ ตะกร้านี่นะคะ ก่อนราคาจะดีดจะเด้งค่ะ ตัวนี้จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาปิดนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาปิดค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางเนาะค่ะ เป็นถังแบบสองขอบนะคะ สองขอบนะคะ หนามากนะคะ หนาพิเศษค่ะ เหมาะกับการเอาไปทำแพทำทุ่นนะคะ เหมาะกับการเอาไปทำแพทำทุ่นนะคะ เป็นถังใบใหญ่ใบหนานะคะ เพื่อนๆท่านใดกำลังมีโครงการ กำลังมองหาถังจะเอาไปทำแพทำทุ่นค่ะ ตัวนี้เหมาะค่ะ เหมาะกับการเอาไปทำแพทำทุ่นนะคะ หรือว่าจะเอาไปทำถังหมักหรือถังพ่นยา หรือจะเอาไปทำเป็นรางอาหารสัตว์นะคะ เป็นถังอเนกประสงค์นะคะ สองขอบนะคะ ขอบล่างกับขอบบนนะคะ สนใจอยากได้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปรนะคะ ก่อนราคาจะดีดจะเด้งค่ะ จะเป็นถังสองขอบ เหมาะกับการเอาไปทำแพทำทุ่นนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ตะกร้านี่นะคะ ตะกร้านี่ 419 บาทค่ะ 419 บาทนะคะ 1 ออเดอร์ 1 ใบนะคะ 1 ออเดอร์ต่อ 1 ใบนะคะ เพราะว่าน้ำหนักหลายนะคะ 10 กว่า 10.8 นะคะ น้ำหนัก 10.8 กิโลค่ะ ถ้าสั่ง 2 ใบค่ะ น้ำหนักอาจจะเกินนะคะ ค่ะ กด 1 ออเดอร์ต่อ 1 ใบนะคะ อยากได้สินค้าตัวใดนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นถังเหล็กนะคะ จะเป็นถังเหล็กขนาด 200 ลิตรนะคะ ยางหนานะคะ มีสายรัดนะคะ มีสายรัด มีกิ๊บล็อกนะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลยนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบหนานะคะ เหมาะกับการเอาไปทำถังเผาถ่านเนาะค่ะ สนใจอยากได้ กดตะกร้านี่ได้เลยนะคะ ราคา 379 บาทนะคะ 379 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจรีบกดรีบเก็บนะคะ ถังตัวนี้จะเป็นถังเหล็กใบหนานะคะ ใบหนามากนะคะ เหมาะกับการเอาไปทำถังเผาถ่านนะคะ ทางร้านบ่ได้เจาะก้นให้นะคะ บ่ได้เจาะก้นให้นะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ กดได้เลยตะกร้านี้นะคะ 379 บาทค่ะ จะเป็นถังแบบฝาล็อกนะคะ เป็นถังแบบฝาปิดนะคะ มีสายรัด มีสายรัดแล้วก็มีกิ๊บล็อกด้วยนะคะ สนใจอยากได้กดตะกร้านี้ได้เลยนะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ ก่อนสินค้าเขาจะเบิดโปรนะคะ ก่อนราคาจะดีดจะเด้งนะคะ จะเป็นถังนะคะ จะเป็นถังหมักนะคะ แต่ต่อมานะคะ ต่อมาต่อค่ะ ตะกร้านี่นะคะ จะเป็นถังหมักค่ะ ถังหมักขนาด 60 ลิตรนะคะ จะเป็นถังหมักขนาด 60 ลิตรค่ะ สูงถึง 70 เซนนะคะ สูงถึง 70 เซนนะคะ ขอบปากกว้างนะคะ ขอบปากกว้าง ถึง 35 นะคะ ถึง 35 เซนนะคะ สนใจอยากได้ กำลังมองหาถังเอาไปทำถังหมัก ถังหมัก หรือว่าจะเอาไปทำถังปุ๋ยหรือปุ๋ยหมัก หรือจะเอาไปทำถังขยะนะคะ จะเป็นถังสารพัดประโยชน์นะคะ เป็นถังอเนกประสงค์ สามารถปรับใส่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ 199 บาทนะคะ 199 บาทนะคะ กดตะกร้านี้ได้เลยนะคะ 199 บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ไม่ถึง 2 ใบแดงค่ะ ไม่ถึง 2 ใบแดง รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ อยากได้สินค้าตัวใดค่ะ กดเข้ามาเลือกซื้อเลือกใส่ได้เลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ สนใจอยากได้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ 200 ลิตรแบบเปิดปากนะคะ เป็น <coughs> ถังที่เปิดปากให้แล้วนะคะ เป็นถังใส่แชมพูนะคะ ใส่แชมพู ใส่ครีมนวดนะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้ามานะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้ามาก่อนนะคะ ทางร้านเอามาเปิดปากค่ะ เอามาเปิดปากทำความสะอาดให้นะคะ ขอบปากนะคะ ขอบปากกว้างถึง 58 เซนนะคะ ขอบปากกว้างถึง 58 เซนนะคะ สูงถึง 93 เซนนะคะ สูงถึง 93 เซน จุน้ำได้ถึง 200 ลิตรนะคะ จุน้ำได้ถึง 200 ลิตรนะคะ ทางในสะอาดนะคะ ทางในสะอาดนะคะ ลูกค้าได้ไป ลูกค้าได้ไปใส่งานได้เลยนะคะ ใส่งานได้เลย บ่ต้องเกรงว่าจะเป็นถังเคมีเกษตรนะคะ เป็นถังที่ใส่แชมพูใส่ครีมนวดออกมาเนาะค่ะ 379 บาทนะคะ 379 บาท รีบมากดตะกร้านี่เลยนะคะ โปรดีๆแบบนี้บ่มีบ่อยๆนะคะ โปรดีๆแบบนี้บ่มีบ่อยๆ ท่านใดสนใจเนาะค่ะ กำลังมองหาถังจะเอาไปไว้ใส่ ไว้ใส่น้ำ ไว้ใส่ไว้กินเนาะค่ะ หรือว่าจะเอาไปตั้งไว้ตามไฮ่ตามนาเนาะค่ะ ถังตัวนี้เหมาะที่สุดนะคะ บ่ว่าเฮาจะเอาไปตั้งตากแดดตากฝน ทนมากๆนะคะ ทนต่อสภาพอากาศค่ะ บ่ว่าจะตากแดดตากฝนไว้ ถังบ่กรอบนะคะ บ่กรอบบ่ผุค่ะ ตั้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำถังหมักนะคะ ถังขยะนะคะ หรือว่าจะเอาไปทำถังพ่นยาเนาะค่ะ หรือว่าเก็บเครื่องมือนะคะ ถังตัวนี้จะบ่มีฝาให้เนาะค่ะ จะบ่มีฝาปิดให้นะคะ จะเป็นถังแบบฝาเปิด แต่ไม่มีฝาปิดให้นะคะ จะไม่มีฝาปิดให้นะคะ เป็นถังสะอาดนะคะ เป็นถังสะอาดใบไม้นะคะ แต่ว่าเป็นถังมือสองนะคะ แต่สภาพใหม่นะคะ ถังมือสองนะคะ สินค้าคุณภาพดี ราคาโรงงานนะคะ ราคาโรงงาน สนใจอยากได้นะคะ มากดตะกร้านี่ได้เลยค่ะ 379 บาทนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะ หนึ่งออเดอร์ สามารถกดสั่งได้ถึงสองใบนะคะ ตะกร้านี่นะคะ ตะกร้านี่ได้สองใบนะคะ หนึ่งออเดอร์ สามารถสั่งได้ถึงสองใบนะคะ ใบละ 379 บาทนะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ บ่ถึงสี่ใบแดงนะคะ ไม่ถึงสี่ใบแดง ลูกค้าสนใจอยากได้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ เป็นถัง 200 ลิตรค่ะ สภาพใหม่นะคะ สภาพใหม่ค่ะ ทางในสะอาดนะคะ ทางในสะอาดค่ะ เพราะว่าทางร้านเฮาทำความสะอาดให้แล้วค่ะ อยากได้นะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ ก่อนราคาจะดีดจะเด้งค่ะ ก่อนสินค้าสิเบิดโปรนะคะ รีบกดรีบเก็บนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ 200 ลิตรแบบฝาเปิดค่ะ สูงถึง 93 เซน ขอบปากกว้างถึง 53 เซนนะคะ ขอบปากกว้างถึง 53 เซนเนาะค่ะ กดตะกร้าใดบ่ตรงใจค่ะ มากดตะกร้านี่นะคะ กดตะกร้านี่ จะเป็นสินค้าจากโรงงานเนาะค่ะ เป็นสินค้าจากโรงงาน ราคาโรงงานเนาะค่ะ ส่งจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ เป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดค่ะ ขอบปากกว้างถึง 58 เซน สูงถึง 93 เซนนะคะ จุน้ำได้ถึง 200 ลิตรนะคะ บ่ว่าจะเอาไปใส่น้ำไว้กินไว้อาบนะคะ หรือว่าสำรองน้ำฝน สำรองน้ำประปา น้ำประปาบ่ค่อยไหลเนาะค่ะ เอาถังตัวนี้นะคะ ไปเป็นตัวซอยนะคะ เก็บน้ำกักน้ำไว้ใช้ได้เลยเนาะค่ะ คุ้มค่ามากๆนะคะ กับเงินที่เสียไปเนาะค่ะ บ่ถึงสี่ใบแดงค่ะ อยากได้เนาะค่ะ รีบกดรีบเก็บเลยนะคะ ตะกร้านี้เลยนะคะ ตะกร้านี้นะคะ ตะกร้าสองนะคะ อยากได้ เพื่อนๆกำลังมองหาถัง 200 ลิตรเนาะค่ะ จะเป็น 200 ลิตรแบบ <coughs> ขอบฝาปิดนะคะ เป็น 200 ลิตรแบบฝาปิดนะคะ ตูดมนนะคะ จะเป็นตูดมนนะคะ ถังตัวนี้ ตะกร้านี่นะคะ จะบ่สามารถทำแพทำทุนได้เนาะค่ะ จะเอาไปทำเป็นถังหมัก ถังขยะ หรือว่าถังพ่นยานะคะ จะทำเป็นถังพ่นยา หรือว่าล้างอาหารสัตว์ ล้างใส่อาหารให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ตะกร้านี่นะคะ กดตะกร้านี่นะคะ 379 บาทนะคะ 379 บาท รีบกดรีบเก็บนะคะ ก่อนสินค้าสิเบิดโปร ก่อนราคาจะดีดจะเด้งนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ หนึ่งออเดอร์นะคะ หนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ 379 บาทนะคะ 379 บาท ท่านเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาถังสิเอาไปใส่น้ำไว้ใส่นะคะ หรือว่าจะเอาไปทำรางอาหารให้สัตว์เลี้ยงเนาะค่ะ ไปทำถังพ่นยาค่ะ ตะกร้านี่เลยค่ะ 379 บาทนะคะ 379 บาท กดได้เลยเก็บได้เลยค่ะ ตะกร้าต่อไปนะคะ ตะกร้าต่อไปเนาะค่ะ จะเป็นถัง
ไม่
หมักนะคะ
นั่นไง
จะเป็นถังหมักนะคะ เป็นน่องเล็กนะคะ จะเป็นถังหมักใบเล็กนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่
ใบเล็กๆกระทัดรัดน่ารักเนาะค่ะ
ไข่ใช้ลองเลย
จะเป็นถังหมักใบเล็กๆนะคะ กระทัดรัดมากๆเนาะค่ะ เป็นถัง ขนาด 60 ลิตรค่ะ จะเป็นถังหมักขนาด 60 ลิตรนะคะ ถังในสะอาดนะคะ ถังในสะอาด จะเป็นถังที่ใส่กาวมานะคะ ใส่กาวหรือใส่กาวกับใส่เป็นเอิ้นอีหยังวะฟอร์มาลีนบ่ค่ะ ใส่ฟอร์มาลีนมาเนาะค่ะ สนใจอยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ กดได้เลยนะคะ กดได้เลยนะคะ จะเป็นถังสะอาดนะคะ ถังที่ใส่กาวมาค่ะ ใส่กาวมานะคะ ทางร้านเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอยากได้ไปทำถังหมัก นะคะทำถังหมักหรือว่าจะเอาไปใส่ข้าวสารเนาะค่ะ เอาไปเก็บข้าวสาร หรือทำถังขยะเนาะค่ะ จะทำถังขยะ หรือจะเอาไปทำ น้ำหมักนะคะ หมักผลไม้ หมักปุ๋ยหมักนะคะ ขนาดกระทัดรัดเนาะค่ะ มีหูหิ้วหูยกย้ายสะดวกสบายเนาะค่ะ มีสายรัดค่ะ สายรัดแบบกิ๊บล็อกด้วยนะคะ เป็นสายรัดแบบกิ๊บล็อกนะคะ กดรัดกดล็อกได้สะดวกมากเนาะค่ะ 199 บาทเท่านั้นนะคะ 199 บาทนะคะ สนใจกดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ ก่อน สินค้าจะเบิดโปรนะคะ ก่อนราคาเขาจะดีดจะเด้งนะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้ค่ะ กดได้เลยนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ 199 บาทนะคะ ตะกร้า นี่ค่ะ จะเป็นตะกร้าต่อไปนะคะ จะเป็นถังเหล็กนะคะ จะเป็นถังเหล็กขนาด 200 ลิตรเนาะค่ะ เป็นถังเหล็กอย่างหนานะคะ จะเป็นถังเหล็กอย่างหนาค่ะ มีสายรัดเนาะค่ะ มีสายรัดให้ มีกิ๊บล็อกให้อย่างดีค่ะ เป็นถังเหล็กค่ะ ถังเหล็กตัวนี้เหมาะกับการเอาไปทำถังเผาถ่านเนาะค่ะ เหมาะกับการ เอาไปทำถังเผาถ่านเนาะค่ะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดหน้าแล้งเนาะค่ะกำลังมองหาถังไปเผาถ่านอยู่นำไฮ่นำนาเนาะค่ะ จะเป็นถังที่เหมาะกับการทำถังเผาถ่านค่ะ แล้วก็ได้ถ่านอย่างสวยสวยงามๆเลยเนาะค่ะ เป็นถังที่มีสายรัดซิปล็อกแบบปิดให้อากาศข้างนอกบ่ได้เข้าบ่ได้เลยเนาะค่ะ หนาค่ะข้างในหนานะคะ หนามากนะคะ สนใจอยากได้เนาะค่ะ สนใจอยากได้กดได้เลย เก็บได้เลยนะคะ 379 บาทนะคะ
ก็ครึ่ง
379 บาทนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลเนาะค่ะ 2-3 วันนะคะ
จริงเลย
ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ต่างจังหวัด 3-5 วันค่ะ เพื่อนๆนะคะ สนใจอยากได้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปร ก่อนราคาเขาจะดีดจะเด้งนะคะ 379 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ กดได้เลยจ้า ไปกดตะกร้าใดบ่ตรงใจบ่ตรงปกนะคะ มากดตะกร้านี่ได้เลยค่ะ กดได้เลยเก็บได้เลยจ้า รอรับอยู่บ้านเนาะค่ะ รอรับอยู่บ้านบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเสียค่ารถเสียน้ำมันไปซื้อตามท้องตลาดนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ 500 นะคะ 500 400 500 นะคะ แต่ว่ามาซื้อตรงที่หน้าไร่นี่นะคะ 379 บาทจ้า กดได้เลยเก็บได้เลยนะจ๊ะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ อยากได้สินค้าตัวใดนะคะ กดได้เลยนะจ๊ะ ตะกร้าหนึ่งนะคะ มาวนมาตะกร้าหนึ่งนะคะ ตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งจะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ เป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ ขอบปากกว้างค่ะ ขอบปากกว้างถึง 58 เส้นเนาะค่ะ ขอบปากกว้างถึง 58 เส้นค่ะ สูงถึง 93 เซนค่ะ
กดกระดิ่งแล้วบอกนะ
สูงถึง 70 เอ้ยสูงถึง 93 เซนนะคะจุน้ำได้ถึง 200 ลิตรนะคะ จุน้ำได้ถึง 200 ลิตรข้างในสะอาดนะคะทางร้านทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสนใจกำลังมองหาถังเอาไปเก็บน้ำกักน้ำไว้ใส่ไว้อาบไว้กินนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ 379 บาท 379 บาทนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ1ออเดอร์นะคะ1ออเดอร์ตะกร้านี่สามารถสั่งได้ถึง2ใบค่ะ1ออเดอร์สามารถกดสั่งได้ถึง2ใบนะคะก่อนสินค้าสิเบิดนะคะก่อนสินค้าสิเบิดก่อนจะราคาจะดีดจะเด้งนะคะ โปรดีๆแบบนี้บ่มีบ่อยๆนะคะลูกค้ากดเขามาเจอ เพื่อนๆ เพื่อนๆกดเข้ามาเจอสินค้า สินค้าดีราคาโรงงานเนาะค่ะ สินค้าดีราคาโรงงานเนาะค่ะ มีบ่อยๆนะคะ มีบ่อยๆนะคะ กดเข้ามาเจอต้องรีบกดรีบเก็บนะคะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปร ก่อนราคาเขาจะดีดจะเด้งนะคะ 1 ออเดอร์นะคะ 1 ออเดอร์ ตะกร้านี่กดได้ถึง 2 ใบค่ะ 379 บาท 379 บาทนะคะ กดได้เลยค่ะ กดได้กดเก็บได้เก็บตุนได้ตุนเลยนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรแบบฝาเปิดนะคะ ขอบปากกว้างค่ะ กว้างถึง 58 เส้นนะคะ ขอบปากกว้างถึง 58 เส้นนะคะ จะเป็นถังที่ใส่แชมพูนะคะ ใส่แชมพู ใส่ครีมนวด ใส่น้ำยาปรับผ้ามาก่อนค่ะ ทางร้านเอามาเปิดปากนะคะ มาเปิดปากทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆได้ไปเนาะค่ะ ได้ไปบ่ต้องเสียเวลาค่ะ บ่ต้องเสียเวลาเปิดปากยากเนาะค่ะ ทางร้านทำความสะอาดให้แล้วค่ะ เข้าไปซื้อตามบ้านนะคะ ตามตลาดบ้านเฮาเนาะค่ะ ใบละ 400 500 เลยค่ะ แล้วยังบ่ได้ถังใบสะอาดแบบนี้นะคะ ต้องเสียเวลามาเปิดปากนะคะ ต้องเสียเวลามาเปิดปากอีกนะคะ กดตะกร้านี่นะคะ กดตะกร้านี่ 379 บาทนะคะ บ่ถึง 4 ใบแดงค่ะ บ่ถึง 4 ใบแดงนะคะ รอรับสินค้าอยู่บ้านนะคะ สินค้าส่งถึงหน้าบ้านเลยเนาะค่ะ บ่ต้องไปแบกอยู่ตลาด บ่ต้องเสียค่าน้ำมันเนาะค่ะ สนใจนะคะ รีบกดรีบเก็บนะคะ ก่อนราคาจะดีดจะเด้งค่ะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปร ก่อนราคาจะดีดจะเด้ง ลูกค้ามากดมาเก็บได้เลยนะคะ ตะกร้าเนี่ยค่ะ ตะกร้า 2 นะคะ จะเป็นถัง <coughs> 200 ลิตรนะคะ แบบเปิดฝา ไอ้แบบฝาปิดนะคะ จะเป็นถังแบบฝาปิดนะคะ อยากได้สินค้าตัวนี้นะคะ เอาไปทำแพทำทุนนะคะ จะเป็นถังแบบสองขอบนะคะ สองขอบนะคะ เอาไปทำแพทำทุนนะคะ สนใจอยากได้สินค้าแบบสองขอบค่ะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยค่ะ 419 บาทนะคะ จะเป็นถังสองขอบแบบนี้เลย ใบหนาใบใหญ่เนาะค่ะ เพื่อนๆกำลังมองหาถังสิเอาไปทำแพทำทุนนะคะ ใบใหญ่ใบหนานะคะ ตะกร้านี่นะคะ ตะกร้านี่ตอบโจทย์ได้นะคะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ 419 บาทค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ 2 ถึง 3 วันนะคะ กรุงเทพและปริมณฑล 2 ถึง 3 วันนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัด 3 ถึง 5 วันนะคะ อยากได้สินค้าตัวใดนะคะ กดเข้ามาเบิ่งนะคะ กดเข้ามาเบิ่ง มาเลือกซื้อเลือกใช้ได้เลยนะคะ ตะกร้าหนึ่งค่ะ ตะกร้าหนึ่งจะเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของปาริชาติช็อปนะคะ จะเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของปาริชาติช็อปค่ะ 200 ลิตรนะคะ แบบฝาเปิดนะคะ สูงถึง 93 เซนเนาะค่ะ สูงถึง 93 เซน จุน้ำได้ถึง 200 ลิตรนะคะ เพื่อนๆ กำลังมองหาถังจะเอาไปเก็บน้ำนะคะ ไว้ใช้ ไว้อาบ ไว้กินนะคะ ตะกร้านี่นะคะ มากดมาเก็บเอาเลยนะคะ ราคาโปรดีๆ แบบนี้บ่มีบ่อยๆ นะคะ เข้ามาเจอสินค้าราคาประหยัดนะคะ ราคาโรงงานนะคะ 379 บาทนะคะ 379 บาทนะคะ รีบกดรีบเก็บนะคะ 1 ออเดอร์สามารถกดได้ถึง 2 ใบนะคะ ตะกร้านี่นะคะ 1 ออเดอร์สามารถกดสั่งได้ถึง 2 ใบค่ะ กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะ จะเป็นถัง 200 ลิตรนะคะ เป็นถัง 200 ลิตรแบบเปิดปากนะคะ ข้างในสะอาดนะคะ ข้างในสะอาด ทางร้านเปิดปากทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ สูงถึง 93 เซนค่ะ สูงถึง 93 เซนนะคะ สนใจอยากได้นะคะ รีบกดรีบเก็บนะคะ ก่อนสินค้าจะเบิดโปร ก่อนราคาจะดีดจะเด้งนะคะ 379 บาทนะคะ 379 บาทนะคะ